ไม่ทำให้รู้สึกแบบปวดใจนะคะ เวลาขูดครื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 ด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปภาคต่อนะคะสำหรับรอบที่แล้ว คลิปที่แล้วของแจมนะคะ ที่แจมได้แจ้งไว้ว่าชุดแต่งดุดันแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ รอบคันทั้งคันเลยเนี่ยราคา 700,000 บาทนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แจมจะมาอธิบายให้ฟังว่า 700,000 เนี่ยจะได้อะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะสำหรับการแต่งภายนอกนะคะ ซึ่งภายนอกเนี่ยเราแต่งด้วยชุดแต่งรอบคันนะคะของ Wall Steiner นะคะ ก็คือจะได้เป็นกันชนหน้ากันชนหลัง และก็กันชนข้างนะคะ รอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ และในภายนอกนะคะรถจะสวยเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนยางแล้วก็เปลี่ยนล้อนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะเป็นของ OZ Racing นะคะล้อหน้ากว้าง 9 นิ้ว ส่วนล้อหลังกว้าง 10 นิ้วค่ะ และในส่วนของรถคันนี้นะคะ ยางเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นยางมิชลิน 275 30 ZR 20 Pilot Sport 4S 275/30 ZR 20 ค่ะ และในส่วนของเรียกว่าในเซ็ตของยางและก็ล้อแม็กนะคะ จะอยู่ที่ราคา 167,000 บาทนะคะ ก็จะได้ครบไปเท่านี้เลยค่ะ และในส่วนของโช้คนะคะคือข้างในนี้เลยโช้คสีเหลืองๆนี้นะคะ ประโยชน์ของโช้ค DWD for Tesla นะคะ อันนี้เนี่ยแจมได้ถามป้ามาแล้วนะคะว่าการโหลดนอกจากที่จะได้รถเตี้ยเนี่ยก็คือสวยขึ้นนะคะ ก็จริงๆแล้วก็คือทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถต่ำลงนะคะทำให้รถเนี่ยเกาะถนนมากขึ้น แต่ก็ต้องโหลดอย่างเรียกว่าอย่างถูกต้องนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าจะโหลดแล้วก็ต้องเปลี่ยนสปริงโหลดให้ตรงรุ่นแนะนำให้เปลี่ยนโช้คด้วย ก็เลยเป็นที่มาของโช้ค DWD for Tesla ชุดนี้เลยค่ะ เมื่อรถเตี้ยแล้วเนี่ยเพื่อความสวยงามแล้วนะคะ ก็ต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้ได้ติดปั๊ม Air Cup เข้ามานะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ เปิดปั๊มได้เลยค่ะ นี่นะคะปั๊ม Air Cup นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เตี้ยก็ต้องขับได้นะคะ แจมเลยใส่ชุด Air Cup ให้กับเจ้า Tesla คันนี้นะคะ โดยที่ใส่ชุดเข้ากับชุดโช้คของ DWD ในโช้คหน้า เพื่อกรณีที่เข้าห้างหรือว่าเจอหลังเต่าตามหมู่บ้านตามถนนเนี่ยจะได้เรียกว่าใช้งานได้ง่ายขึ้น ไม่ติดไม่ขูด ไม่ทำให้รู้สึกแบบปวดใจนะคะ เวลาขูดครืดครืดเพื่อความมั่นใจในการใช้ความเร็วนะคะ ซึ่งในตัวเบรกเนี่ยของเรานะคะ ก็จะมีทั้งเบรกมือ แล้วก็ในตัวเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังนะคะ ซึ่งเบรกหน้าเนี่ยใช้ของ Alcon นะคะ RC 6/400 ขนาดจานอยู่ที่ 380 ข้างหลังอยู่ที่ 365 นะคะ และการออกแบบจานเบรกแบบเซาะร่องนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใคร ช่วยในเรื่องการขจัดฝุ่นสะสมที่ผ้าเบรกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมให้แก่เบรกด้วย และในส่วนของชุดเบรกมือนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยมาพร้อมระบบช่วยเหยียบเบรกนะคะ หรือเรียกว่า Auto Hold Brake Hold อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งก็จะทำงานต่อเมื่อผู้ขับขี่เนี่ยกดปุ่ม จากนั้นเมื่อขับรถไปแล้วเวลาเหยียบเบรกเนี่ยจนรถหยุดนิ่ง ระบบจะทำการเรียกว่าเหยียบเบรกค้างไว้ให้เอง คนขับลดความเมื่อยล้าจากสภาวะ เรียกว่าการจราจรติดขัดก็ทำให้เรียกว่าขับรถสบายมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะและในส่วนของเรียกว่าช่วงล่างเนี่ยแน่นขนาดนี้ประสิทธิภาพขนาดนี้นะคะ ราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 400,000 บาทค่ะ และในส่วนของตัวคอนโซลกลางด้านนี้เลยนะคะ ที่เราแต่งมาเพิ่มนะคะ ยาวทางนี้เลย ก็จะเรียกว่าเราใส่เป็นตัวครอบนะคะ เข้าไปซึ่งตัวครอบเนี่ยเป็นคาร์บอนลาย Kevlar นะคะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับภายในที่แต่งมานะคะ ก็คือพวงมาลัยนะคะ เป็นคาร์บอนลาย Kevlar เหมือนกันค่ะ และในส่วนของราคาของแต่งภายในนะคะ ทั้ง 2 ชิ้นในตัวพวงมาลัย และก็ตัวครอบคอนโซลกลางนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 33,000 บาทเท่านั้นค่ะ และนี่นะคะก็คือรายละเอียดของชุดแต่งนะคะ ที่เราได้แต่งมาทั้งหมด 700,000 บาทนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แจมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ว่า 700,000 เนี่ยจะได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรียกว่าชุดแต่งรอบคันนะคะ ที่แจมบอกไปซึ่งชุดแต่งรอบคันเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาท และในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวยางโบกล้อนะคะ ซึ่งยางโบกล้อเนี่ยราคาอยู่ที่ 167,000 นะคะ อย่างต่อไปจะเป็นตัวช่วงล่างนะคะ ซึ่งช่วงล่างเนี่ยอยู่ที่ 400,000 บาทรวมทั้งหมดนะคะ อย่างสุดท้ายจะเป็นภายในนะคะ 2 อย่างที่บอกไปนะคะ อยู่ที่ 33,000 บาทรวมทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 700,000 บาทเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ได้อยากแต่งชิ้นไหนเนี่ยสามารถตัดออกได้นะคะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลย หรืออยากจะใส่อะไรเพิ่มเนี่ย ก็เรียกได้ว่าทาง TKF Racing เนี่ยจัดให้ได้เลยนะคะ ยังไงคลิปนี้เนี่ยแจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปจะมีคลิปอะไร ติดตามชมกันได้ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ